ก่อนหน้านี้นะฮะเกิดอุบัติเหตุนะฮะจนทำให้ข้อเขาเรียกว่ากระดูกเท้าเนี่ยนะฮะแตกคราวนี้เมื่อวานนี้นะฮะมีการบวงสรวงนะฮะศึกเสน่หาไกรทองชาละวันนะฮะของช่อง8เนี่ยแหละนะฮะ
ใช่ ค่ะ
ไอก็ออกมาเผยอาการว่าตอนนี้อาจจะยังไม่ 100% แต่ก็พยายามทำกายภาพบำบัดอยู่และงดใส่ส้นสูงค่ะนะฮะส่วนช่วงนี้หลายคนก็ถามว่าทำไมใส่เซ็กซี่บ่อยจังจ๊ะจ๋า
อ้าวก็ถึงเวลาก็อยากจะแบบถึงวัยที่เหมาะสมนะก็อยากจะโชว์บ้างอะไรบ้าง
แต่เอาดีๆเขาไม่ได้เพิ่งใส่เซ็กซี่ป่ะเขาใส่มาตั้งนานแล้วป่ะ
ใช่แล้ว
แต่ช่วงนี้อาจจะลงทีหน่อย
ช่วงนี้ ที่เขาบอกว่าก็
โสดหรือเปล่า
โสดโสดแต่ว่าพอความแซ่บแบบนี้นะคะก็มีคนไดเรกข้อความมา
ค่ะ
ในเชิงบอกว่าไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่ส่วนใหญ่เป็นคนต่างชาติ
เดี๋ยวนี้แปลกนะเวลาดาราสาวหรือผู้หญิงแต่งตัวน้อยชิ้นหรือว่าแต่งตัวเซ็กซี่เนี่ยทำไมต้องเจอคุกคาม
อืม
ไอซ์ยังโดนอ่ะล่าสุดอ่ะคิดดูนะฮะเดี๋ยวไปฟังจากปากไอซ์เลยค่ะว่าเจอโรคจิตมาคุกคามทางเพศแบบนี้มีวิธีจัดการยังไงบ้างค่ะ
ค่ะทีนี้ก็ ค่ะ
ก็โสดก็เลยต้องแซ่บตลอดนะคะ
อันนี้คือขายของ
ใช่ก็คือขายของเลย <laughs> ตรงๆเลยละกัน เขาบอกว่า ต้องเซ็กซี่ เพราะว่าเดี๋ยวตามแม่ไม่ทัน แม่บอกว่าให้โชว์เลยตอนนี้ ไอรู้สึกว่าไอเป็นคนแต่งตัวหลายแนวมากเลยพี่ไอไม่มีแบบว่าแนวเป็นของตัวเอง คืออยากใส่อะไรก็ใส่อะไรอย่างเงี้ย หรือแบบเรา feel เราอยากเป็นแบบใส่ชุดว่ายน้ำเราก็ใส่อะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้มีแนวว่าอยากเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เออโรคจงโรคจิตอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีบ้าง
มายังไงบ้างคะ มายังไงบ้าง
ก็มาในรูปแบบdirect มาใน IG อะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบก็ส่วนใหญ่จะเป็นชาวต่างชาติซะเยอะ ก็เรียกว่าเป็น social harassment ได้เหมือนกัน เพราะว่าก็มีแบบส่งรูปมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเราก็แบบบล็อกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตกใจไหมคะ
ตกใจไม่เคยเจอ <laughs> ก็รู้สึกว่าเราอาจจะต้องลดดีกรีความแซ่บลงมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยอาจจะไม่เกินไปกว่านี้แล้วอะไรเงี้ยค่ะ ส่งข้อความมาลวนลามไหมก็มีส่งมาบ้าง แต่ส่วนใหญ่ก็จะไม่อ่าน เพราะว่ากลัวค่ะ ก็จะลบทิ้งบล็อกอะไรเงี้ย คนไทยก็มีค่ะ ก็มีค่ะทักครับ สวยจังครับอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆไอ้ยังไม่ได้อ่านรายละเอียดเท่าไหร่ แต่ว่าไอก็จะเห็นเรื่อยๆ ที่เป็น direct แบบ IG เข้ามา แต่ส่วนใหญ่จะเป็นชาวต่างชาติอะไรที่เข้ามามากกว่าค่ะ
อ่า
เอาดีๆนะ
ค่ะ
คือน้องไม่ค่อยอ่านแชท แต่ว่าบังเอิญไปเจอแชทข้อความโรคจิตนะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะที่ว่าน้องเนี่ยเลี่ยงอ่าน
อะไรดีอะไร
เพราะอะไรรู้ป่ะส่งไมค์ไปอ่านข้อความพวกนี้ปวดหัวรกสมอง
โอ้ยค่ะ ลบได้ลบบล็อกได้บล็อกเลยค่ะแล้วเราสวยก็ต้องโชว์เพราะว่าสวยมาก
อ่ะ แล้วจ๋าโดนไหมโรคจิตโดนไหม
จ๋าไม่ได้สนใจเลย
ฉันไม่โดนโรคจิตเลยมีแต่มาอะไรรู้ป่ะ
อ่า
พี่มี100ป่ะวันนี้ไม่ได้กินข้าวเลย โดนทุกวันเลย
เผ็ดมันส์บันเทิง